ผมมาไว้เถอะ
พอเลย ที่แรง
เป็นยังไงบ้างคะ แซ่บไหม
อืม ครับ
คัก
ว้า
แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าคัก
ว้า
พ่อครัวบอกว่าคัก
โอ้ครับ ไป ซุปเห็ดกระด้างใส่หัวหอย
ซุปเห็ดกระด้างใส่หอยขม
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมวอ้วนชาแนลนะคะ วันนี้ เข้าครัวทำอาหารค่ะ มาดูพ่อครัวของเรานะคะ วันนี้ พ่อครัวมาเยี่ยมค่ะ วันนี้จะทำซุปเห็ดกระด้างนะคะ ใส่หอยขม ดูจากลีลาและเสียงของตำครกแล้วนะคะ แซ่บแน่นอนค่ะวันนี้ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่แซ่บนะคะ แซ่บแน่นอน
ตายที่เป็นอย่างเขาปวดหลัง
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
ยังบ่ มีสี่อย่างไม่จ่อย
ไปชมกันต่อเลยค่ะ
ตามไม่ เรามีปะ
มี
เออเอามาใส่นะ ใส่เดี๋ยว
สกปรก
ปวดหลังแค่วะ ไปตัดอ้อยด้วยน้องเหมียวเฉย
ตายแล้ว นั่น
อ่าเขาที่ไว้ที่ถอดหัวออกไม่ได้เขา หัวงอกมาจ้ะ เห็ดกับเขาเองกินเองต้นทวน ลูกหลานมันใจเบ้อที่ว่า
อืม
ลูกหลานมันใจเบิร์เนาะตาเอ้ยก็ได้เฮ็ดกินเองเนาะ เอาที่วางกันที่
เว้ยจะมาว่า
เอาไว้
กินมัวไหมมัวไหม
แซ่บบ่
บางทีบ่ได้เลยนะ มันกระดาษ เอามาส่ง ผมมาว่าจะ
พอเลย ที่แรง
เป็นยังไงบ้างคะ แซ่บไหม
อืม ครับ
คัก
หัว
แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าคัก พ่อครัวบอกว่าคัก
โอ้ครับ ซุปเห็ดกระด้าง
ซุปเห็ดกระด้างใส่หอยขม
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย